ยุทธก็สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะ อันดีใจเมื่อวานนี้ดวงได้งานสามรอบนะคะ เริ่มมีลูกค้าแล้ว ตอนนี้ก็นั่งหน้าร้านกันเนาะ อ่า วันนี้ลูกสาว ลูกสาวบอสมานวดนะคะ อยู่ในร้านนวดสองชั่วโมง อืม ถ้า Doung ปิดเสียงเงียบนี่แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นนิดนึง หนูฝาก ฝาก ฝากช่องด้วยนะคะ <laughs> เออ นักท่องเที่ยวเดินกันให้ตึมเลยพี่ เอามองมอง นักท่องเที่ยวเดินกันเพียบเลย นักท่องเที่ยวเดินกันเยอะแยะเลยนะคะ ปังๆครับ น้องดวง ขอบคุณค่ะพี่ยุทธ ก็หวังว่า ก็อยากได้วันละ วันละห้ารอบนะคะพี่ยุทธ พี่เสรีก็ลูก ลูก ลูกสาวดาราหรือครับคุณดวง ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หัวใจกอดๆจากพี่ยุทธนะคะ หัวใจบวกๆจากพี่กิตนาค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่กิตนา น้องเลยสุขกับคุณดวง พี่ปวดหัวมากขอจอดนะคะ กินยานะพี่ออน กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ กินยาแล้วนอนพักผ่อนนะคะ น้องดวงก็กินเทฟฟี่ไปแล้วค่ะ จามตั้งแต่เช้านะ จามแล้วก็น้ำมูกไหล พี่เสรีก็สวัสดีครับ คุณบ่าวเสง หัวใจบวกๆจากพี่กิติธนานะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ฝนตกตลอดนะ ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุด ก็เมื่อคืนก็โดนละอองฝนไปก็กินยานะคะ กินยาแก้ภูมิแพ้กับยาแก้ไข้ อืม เช้ามาเจอ เจออีกค่ะฝนนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็กินยา กินยาดักไว้แล้วเนาะ <coughs> สวัสดีค่ะ คุณสวัยฟรีสไตล์ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่เสรีสวัสดีครับ น้องรวยสุขนะคะ พี่กิตนาก็ขอบผมขอไปเก็บเสื้อผ้าครับ ไปรีบเก็บเลย รีบเก็บเลยค่ะ ฝนจะตกนะคะ พี่กิต <laughs> ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ ฝนจะตก อ่า คุณสวัยก็บายบาย ยินดี อ่า เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณสวัย พี่จำลองก็สวัสดีค่ะแม่ดวง พี่สวัยก็สู้ๆนะคะ คุณสวัยฟรีสไตล์นะคะ สู้ๆค่ะ ดวงก็สู้เช่นกันนะคะ กินยาเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่จำลองส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จำลอง อาเซงก็หัวใจกอดๆค่ะ พี่จำลองก็จอดไว้แล้วนะ เข้าหลังบ้านก่อน ขอบคุณค่ะแม่จำลอง อ่า คุณสวัยก็ อ่า อยู่ในฝน <laughs> อยู่สายฝนตกภูเก็ตค่ะ <coughs> อ่า พี่จำลองก็หัวเราะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มาสาดค่ะ สู้อยู่นะคะ <coughs> สู้อยู่นะคะ น้องเลยสุขก็พี่จอดเด้อค่ะ พี่จอดเลยค่ะ พักผ่อนนะคะ พักผ่อนเลยค่ะ ฟังไปพลางๆหลับไปพลางๆนะคะ พี่ลอยสุขเนาะ ภากรก็สวัสดีค่ะ พี่เสรีสวัสดีคุณพี่จำลองนะคะ ภากรก็หัวใจกอดๆค่ะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินกันเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะนวด นวดเยอะกันบ้างหรือเปล่า จะชอบนวดบ้างหรือเปล่าเนาะ พี่วันเพ็ญก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วันเพ็ญ ขอบคุณนะคะ พี่วันเพ็ญ อ่า คุณภากรก็หัวใจบวกๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ <coughs> ก็ช่วงบ้านใคร อ่า มีฝนก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ อย่างดวงก็ ฝนตกตลอด <chuckles> กินยาทุกวันเนาะ ทั้งภูมิแพ้ทั้งแก้ไข้ เลิฟสิบเอ็ดจากภากรนะคะ ขอบคุณครับภากร พอไอติมแซ่บนี่ผ่านหรือยังคะ หืม ผ่านหรือยัง ผ่านหรือยัง ผ่านหรือยังคะ ใกล้ใกล้ใกล้ถึงฝั่งฝันหรือยังเนาะ สวัสดีค่ะ เวลคัมมาศาสตร์ค่ะ ยังครับ เพราะว่าถ้าผ่านก็จะไป จะได้ไปดูหนังยาวให้เนาะ ภากร ไลฟ์ตอนไหน ไลฟ์ตอนกี่โมงอะ ภากรไอติมแซ่บ บ่าวเสงก็ซอมเบิงอยู่เด้อค่ะ บ่าวเสงเก็บข้าวเสร็จหรือยัง พี่เสรีก็สวัสดีครับ คุณภากรไอติมแซ่บนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ